สังเกตผ้าม่านหลังผมไหม ดูดิ ตอนนี้ลมหนาว ดูดิ บอกเลยว่าลมหนาวสดชื่นมาก สำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่นะครับ ติดต่อผมมาได้นะได้เดี๋ยวขอราคาพิเศษให้ รับรองว่ามันถูกกว่าหน้าเว็บแน่นอนครับทุกคน แต่พวกนี้มีจำนวนจำกัดนะสวัสดีทุกคนในมืดๆเลยครับ เพราะว่าวันนี้มาถึงมืดหน่อยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาพักที่อ่า โบทานิก้าเขาใหญ่นะครับ พอดีน้องจองห้องไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คอินก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในห้องกันครับทุกคน มาเดี๋ยวเช็คอินกันก่อน เช็คอินหน่อยครับ มาถึงมืดเลย
ขอบัตรประชาชนด้วย
ครับผม ได้ห้องอ่าหนึ่งหกศูนย์ห้านะครับทุกคน วันนี้มาดึกเพราะว่าเสร็จงานมืดอะเดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บบนห้อง แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนสำรวจห้องดูครับว่าอ่าบนห้องเป็นไงแต่ที่เนี่ยเคยมาแล้วคือสวยมาก ทีเด็ดเขาคืออาหารเช้า ตึก A ครับหนึ่งหกศูนย์ห้า
เอครับเดี๋ยวลงกระเป๋าได้เลยครับผมเป็นตึกนี้
ครับผม ได้ครับตึกนี้เลยเนาะโอเคครับ โอเคก็เดี๋ยวขนของขึ้นไปด้านบนกัน มาทุกคนพาทุกคนขึ้นมาดูบนห้องครับ ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูโซนอ่าที่นอนก่อนครับ เห็นด้านหลังไหมทุกคนนี่ที่นอนเป็นเตียงห้องที่ผมได้วันนี้ชั้นหกนะครับ ตึก A เป็นเตียงคู่อย่างนี้ แล้วมาดูโซนห้องน้ำกันทุกคนนี่ ห้องน้ำเขาก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกนี่ครับทุกคน อันนี้จะเป็นแบบสุขานะครับนี่ ห้องน้ำสะอาดครับ ดีงาม แล้วก็สำหรับของใช้ในห้องน้ำก็มีครบครับเนี่ย แปรงสีฟันยาสีฟัน ผ้าคลุมหัวของสาวๆ ใครมาเที่ยวก็คือมาแต่ตัวได้เลยครับที่นี่มีคัตเติ้ลบัดครบครับ สบู่สบู่มีให้หมดจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่ามาแต่ตัวได้เลยครับทุกคน แล้วก็นี่ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหัวมีครบหมด อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ไดร์เป่าผมครับนี่ ไดร์เป่าผมอยู่ในนี้นะ เรามาดูห้องน้ำบ้างนะครับ ห้องน้ำก็จะมีทั้งแชมพู ครีมนวด ครีมอาบน้ำ แล้วก็ตอนนี้เป็น shower ไว้อาบน้ำครับนี่ เรามาดูโซน ห้องนอนบ้างครับ ก็จะมีนี่ ชุดคลุมให้ มีเป็น ตู้เซฟให้แบบกดรหัสนะครับ โซนของเตียงนี่นะครับ จะมี โทรศัพท์ เอาไว้ติดต่อที่ล็อบบี้ได้ ตรงนี้เป็น โซนเตียงนอนครับ เทสเลยดีกว่าทุกคน บอกตรงว่าเหนื่อยมากวันนี้โหขับรถมากว่าจะถึงที่นี่ มาถึงมืดแล้ว โอ้ย โอ้ยถือว่าเตียงนุ่มครับทุกคน แล้วนอกจากเตียงอ่ะที่ผมมาที่เนี่ยแล้วผมชอบที่สุดคือ อ่าด้านนอกจะเป็นเหมือนอ่างแช่น้ำไปที่ไหนก็ชอบมากเลยครับ อ่างแช่น้ำเดี๋ยวพาทุกคนไปดู อันนี้จะเป็นห้องนอนนี่ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะปิดเป็นห้องนอนให้ดูนะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้ เราสามารถปิดได้แล้วตรงนี้ มีทีวีในห้องนอนด้วย นี่ ก็จะเป็นสัดส่วน ถ้าใครมาแบบมากับเพื่อน มากันสองคนสามคนเนี่ยครับ สองคนนอนห้องนี้ได้ แล้วก็จะมีแบบ เป็นห้อง ห้องนั่งเล่น มีโซฟา มีอะไรเงี้ยทุกคน แล้วส่วนด้านนอกนี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกตรงเนี้ยไฮไลท์ จะมี อ่างแช่น้ำเนี่ยตรงนี้คือสวรรค์เลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาทุกคนดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำแช่แล้วเนี่ย อยากทิ้งตัวในอ่างมากทุกคน เพราะตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยอะ คือวันนี้ทำงานมาทั้งวันแล้วก็เลยมาถึงที่นี่มืด งานเสร็จเลทครับ แล้วข้างหน้านี้ นี่ สามารถนั่งเล่นมองดงมองดาวได้เลย ก็เดี๋ยวว่าจะ ไปหาอะไรกินรองท้อง แล้วเดี๋ยวเสร็จกลับมาก็เดี๋ยวน่าจะซื้ออะไรมา นั่งกินนั่งจิบ แล้วก็แช่น้ำไปด้วยทุกคนน่าจะฟินน่าดูคลายเหนื่อยครับ ป่ะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนขอไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้วทั้งเหนื่อยทั้งหิว แล้วเดี๋ยวกลับมาพักแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันอีกที ขอเวลาพักผ่อนเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ มาทุกคนมานั่งคุยกันหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เปิดคลิปมาแบบถึงปุ๊บก็เปิดคลิปเลยยังไม่ได้นั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะ สำหรับโบทานิก้าที่นี่นะครับผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สามนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็ออกไปกินข้าวมาเรียบร้อยอะหลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จก็ออกไปกินข้าวเลย คือช่วงนี้ผมหาที่พักไง ที่พักที่จะไว้แบบพักผ่อนจริงๆอะที่ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลจากกรุงเทพ ก็นึกถึงที่เนี่ยครับ เพราะว่าที่นี่ผมมาเป็น ครั้งที่สามแล้วเนาะ ครั้งที่แล้วจะเป็นห้องใหญ่ๆเลยแบบนอนได้แบบสี่คนมีสองห้องนอน เขาจะมีห้องหลายแบบนะครับทุกคน แล้วแต่จังหวะห้องไหนว่าง ที่เนี่ย คือมันเหมาะสำหรับคนที่จะมาใช้ชีวิต อยากจะมาพักผ่อน อยากจะมาแบบนั่งคิดงานอะไรแบบชิลๆอะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ของที่นี่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีสระว่ายน้ำสวยๆ มีมุมธรรมชาติ ที่สำคัญ อาหารเช้าที่นี่ อร่อยมากทุกคน ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ฉะนั้นใครมาที่นี่แนะนำว่าอย่าพลาดอาหารเช้า แล้วสำหรับไอ้โบทานิก้าที่ผมมาพักที่ผมมาเลือกที่นี่น่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าแทบจะอยู่แบบ ที่โรงแรมเนี้ยมันมันอยู่ตรงใจกลาง จุดที่ใหญ่ๆที่คนส่วนใหญ่มักจะไปเที่ยวกันครับ มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งร้านอาหารอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ถ้าพูดถึงไอ้ตรงแยกเขาใหญ่ทุกคนนึกภาพออกไหมที่มันมีเซเว่นแล้วเลี้ยวขวาไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะ แล้วเลี้ยวซ้ายมานิดนึงเนี่ยก็จะมาเจอโบทานิก้าเลยครับ จากแยกตรงนั้นน่ะที่มีเซเว่นน่ะมาถึงโรงแรมเนี่ยไม่เกินห้านาทีครับ ฉะนั้นออกไปหาอะไรกินง่ายมากเลย เมื่อกี้ผมก็ออกไปหาอะไร กินข้างนอกมา เพราะว่ามาถึงนี่มืดละ ก็หากินเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็เตรียมนอนแล้ว ผมบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับตั้งใจมาพักมาเสพบรรยากาศมาเติมพลังเฉยๆ คลิปเนี้ยก็เลยตั้งใจจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของโรงแรมโบทานิก้าแห่งนี้ ว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่ เลือกมาพักผ่อนที่โบทานิก้าแห่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรวมของโบทานิก้าแห่งนี้กันดีกว่าสำหรับคืนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคนเหนื่อยมากมาถึงก็ค่ำแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ บ๊ายบาย Morning ครับทุกคน นี่คือวิวหน้าห้องของผมนะ อันนี้หลังห้องไม่ใช่หน้าห้องเป็นป่าเลยครับทุกคนเป็นภูเขาอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็เป็นทางมาห้องอาหารนะทุกคนนี่ Restaurant จริงมันมาได้หลายทางเดินจากชั้น G มาก็ได้ครับ แต่ผมอยากพาเดินผ่านสวนมุมเนี้ยมันสวยดีอะ ร่มรื่นมากเลยทุกคน ดูซ้ายดูขวา เนี่ย ร่มรื่นสุดๆเลยครับ เมื่อคืนคือหลับสนิทหลับไม่รู้เรื่องเลยหลับตั้งแต่ สามทุ่มครึ่งตื่นมาอีกทีนะครับ ตอนนี้ใกล้เจ็ดโมงละ หกโมงสี่สิบห้า โหนานๆจะได้หลับแบบ เต็มอิ่มอย่างเงี้ยทุกคนคือที่นี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมถึงได้มาซ้ำเพราะว่าที่เนี่ยมันให้ความสงบ ที่ที่อื่นให้ไม่ได้มันสงบมากเลยอะ หลับสนิทมากแล้วเนาะมองไปฝั่งนู้นเห็นไหม จะมีเป็น สระว่ายน้ำ นี่ โซน อาหารร้านอาหารที่เราจะมาทาน เบรคฟาสต์กัน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดู ตรงนี้ เขาก็จะมีเหมือนเป็นบาร์เล็กๆด้วยนะครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจว่าบาง เขาอาจจะเปิดเสาร์อาทิตย์วันนี้ผมมามันธรรมดา เขามีมุมสระว่ายน้ำสวยๆหลายมุมนะครับทุกคนใครที่มาพักที่โบทานิก้าเขาใหญ่แห่งนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ การลงมาทานอาหารเช้า เพราะว่าอาหารเช้าที่นี่คืออร่อยมากครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยมีทั้งด้านนอกแบบนี้นะครับใครที่ชอบนั่งเสพบรรยากาศในป่าไผ่ก็นั่งด้านนอกได้เลยหรือใครที่อยากจะนั่งสบายๆในห้องแอร์ก็เข้ามาด้านในได้เลยครับด้านในของอ่าโซนที่ทานอาหารเช้านี่คือ กว้างขวางนะครับนั่งสบายมากๆครับเบาะนั่งนุ่มเลยแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆครับ สำหรับอาหารนะครับทุกคนมีให้เลือกหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแนวฝรั่ง เป็นข้าวแบบไทยเครื่องดื่มเนี่ยที่ห้ามพลาดผมแนะนำน้ำส้มนะครับน้ำส้มที่นี่อร่อยมากๆครับทุกคน หรือใครอยากทานน้ำเต้าหู้ร้อนๆไม่อยากทานหนักๆก็มีให้ทานนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกขนมปังทาแยมนะครับใครอยากทานพวกนี้ได้เลยสลงสลัดมีครบหมดครับทุกคน มีผลไม้ปิดท้ายให้ด้วยนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนข้าวนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำมุมด้านหลังจะเป็นบาร์สวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวดู นี่เป็นไงครับ เป็นสระว่ายน้ำที่น่าเล่นมากแล้วเขามีสระว่ายน้ำด้านบนตรงนี้อีกทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปดู สวยนะ สระว่ายน้ำตรงนี้ผมเคยมาเล่นนะครับเมื่อมาครั้งที่แล้วแต่วันนี้อากาศหนาวอ่ะคงไม่เล่นละเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูอย่างเดียวเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่เลยครับ แต่น่าเล่นมากนะมองไปคือ เห็นภูเขาเห็นอะไรมุมสวยๆเยอะเลยครับทุกคน โอ้โหดู สวยมากเลยนะ ผมถึงบอกทุกคนว่าที่เนี่ยเหมาะกับการพักผ่อนครับทุกอย่างมันจบอยู่ในนี้ได้เลยผมก็ไม่ออกไปไหนแล้วอะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศในโรงแรมเสร็จก็เดี๋ยวจะขึ้นไปอาจจะไปนอนต่ออีกงีบแล้วค่อย ลงมาทานอาหารเช้าอาหารเช้าทานได้ถึงสิบโมงเลยนะครับ เขาเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสิบโมงเปิดเช้าแล้วก็ปิดช้าดีด้วย ผมถึงชอบแบบชีวิตที่เนี่ยหลังจากที่พาทุกคนไปดูโซนสระว่ายน้ำแล้วตรงนี้ขวามือผมนี่จะเป็นเหมือนฟิตเนสด้วยครับทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าเขามีอะไรให้เรา เล่นกันบ้างฮะ ไป นี่อุปกรณ์เขาเยอะอยู่นะ น่าจะถูกใจสายออกกำลังกายสายฟิตเนสเลย เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูตรง โซนส่วนกลางที่ก็เป็นเหมือนกับ ทางเดินเชื่อมไปทางพวก สระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรพวกนี้ทุกคนโหทางเดินเขาสวยมากเลยทุกคนดู เขามีเหมือนสวนอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมมีล็อบบี้ตรงนี้เป็นล็อบบี้มีไปห้องสมุดด้วยครับนี่ สวนตรงนี้สวยนะเขาจัดสวนตรงนี้ดีเลยทุกคน แต่งตัวมาถ่ายรูปในนี้ได้เลยถึงบอกว่าคุณมาใช้ชีวิตที่นี่ได้เลยครับ คือแทบไม่ต้องออกอ่ะคือผมไม่อยากออกไปเจอความวุ่นวายข้างนอกแล้ว มาเขาใหญ่งวดนี้มา เอาความสงบจริงๆครับทุกคนก็เลยเลือกที่จะมาพักที่นี่แล้วก็ไม่ออกไปสถานที่ท่องเที่ยวเลย เดี๋ยวกลับพาทุกคนไปดูบน ห้องต่อนะครับเมื่อคืนคือทุกคนยังไม่ได้เห็นแสงธรรมชาติของที่นี่เลยที่นี่จะเป็นลิฟต์แก้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในห้องดูตรงอ่างที่มีแสงอ่ะถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกัน กลับมาดูบรรยากาศในห้องอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เพิ่งแปดโมง เดี๋ยวน่าจะนั่งพักนอนสักงีบหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวค่อยลงไปกินข้าวเพราะกินได้ถึงสิบโมงครึ่งเลยทุกคน นี่ครับ ห้องที่ผมพักวันนี้นะครับหนึ่งหกศูนย์ห้า เนี่ยครับพาออกมาดูวิวตอนเช้าเป็นไงทุกคนโหบรรยากาศ อ่างน้ำตรงนี้ก็ โอ้โหแช่ตอนนี้แต่ตอนนี้อากาศเย็นอีกแล้วทุกคน โอ้ดูวิวตรงระเบียงห้องผมนี่เป็นไงเห็นภูเขาด้วยครับสวยเนาะ ทุกคน สังเกตผ้าม่านหลังผมไหม ดูดิตอนนี้ลมหนาวดูดิ บอกเลยว่าลมหนาวสดชื่นมากครับและเป็นลมหนาวแรกๆของเขาใหญ่เลยนะครับพนักงานบอกว่าเพิ่งจะเย็นได้วันสองวันนั่นแหละ เดี๋ยวสำหรับเช้านี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนพาทุกคนไปดูหมดแล้ว งั้นก็เดี๋ยวขอตัวงีบอีกหนึ่งงีบนะครับทุกคน เป็นไงครับทุกคนสำหรับโบทานิก้าแห่งนี้ที่พาทุกคนมาเที่ยวพาทุกคนมาพักเชื่อว่า สำหรับสายที่อยากจะมาเที่ยว เพื่อที่จะพักผ่อนหาที่พักผ่อนจริงๆผมบอกเลยว่าที่นี่เหมาะกับคุณมากๆนะครับมามาเพื่อพักผ่อนมาชาร์จพลังแล้วก็เอาพลังเนี้ยกลับไปทำงานอีกครั้งนะฮะ ที่นี่นี่เหมาะมากๆที่นี่ให้ความสงบ ร่มรื่นแล้วก็ ครบวงจรอย่างที่ทุกคนเห็น มีเครื่องสันทนาการ มีสระว่ายน้ำ มีบาร์ มีฟิตเนสอะไรพวกนี้ด้วย ครบหมดเลยครับ แล้วก็มันแทบจะเป็นใจกลางของเขาใหญ่เลยครับ เพราะว่าออกไปนิดเดียวเขาเป็นอุทยานแห่งชาติ แล้วอยู่ใกล้ๆกับโซนเซเว่น ถือว่าหาของกินหาที่เที่ยวง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะมาพักที่นี่นะครับ แล้วอยากได้ราคาพิเศษนะ ติดต่อผมมาหลังไมค์ได้เลยครับ มีคอนแทคให้ราคาพิเศษแน่นอน พิเศษกว่าหน้าเว็บแน่นอนครับ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ยังไงก็สอบถามมาได้แล้วเดี๋ยวผมจะให้คอนแทคติดต่อไปอีกทีหนึ่งครับ ที่นี่จริงๆนี่เหมาะนะครับ ใครอยากจะซื้อเอาไว้ เอาไว้พักผ่อนสำหรับครอบครัวสำหรับเพื่อนไว้ของตัวเองหรือปล่อยเช่าอะไรเงี้ยครับ ก็มีคนที่เขาจะขายห้องอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ใครสนใจก็ติดต่อผมได้เดี๋ยวผมติดต่อให้ราคา เอาไปคุยกันเองเลย แต่บอกว่าพิเศษแน่นอนผมรู้ราคาแล้วโอ้โหถ้าผมมีงบนี่อยากได้เป็นของตัวเองสักห้องเหมือนกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันมาพักผ่อนด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง LT Journey ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่สวยๆ ไปพักที่สวยๆ ไปหาอะไรอร่อยๆกินอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ